สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ตาจะทำหัวข้อนะคะ เซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณใจฟูในเดือนตุลาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ น้องตาขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล คนที่นำทางทุกๆคนนะคะ คนที่ปกป้องดูแลทุกคนในแรนดอมนี้ ขอให้ตาสื่อสารไพ่อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนให้มากที่สุดนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันได้เลยค่ะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ The World ว้าว คุณคือคนที่อยู่ในโลกของจิตวิญญาณเต็มตัวแล้ว บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอ บางคนอาจจะดูดวงบ่อยๆก็ได้ คุณสมบูรณ์มากขึ้นจากความรู้ที่คุณมีนะคะ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้นณตอนนี้แล้วอ่ะ คือ คุณมีความเชื่อบางอย่าง ที่คุณเชื่อมั่นแบบสุดจิตสุดใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณจะสามารถไปถึงมันได้ด้วย ด้วยการเข้าใจตัวเอง ด้วยการล้วงลึกจากภายใน ข้างในคุณอะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่โดนเนี่ยเห็น มีหัวใจที่เคยถูกคนอื่นเอาเปรียบมาก่อน แต่ตอนเนี้ยคุณคนนี้อ่ะ คือคนที่มีทั้งความแข็งแกร่ง มีทั้งความอ่อนโยน มีทั้งความเชื่อมั่นแบบสุดจิตสุดใจ และมุ่งมั่นจะไปให้ถึงสิ่งนี้มากๆ มีความมั่นคง คุณอาจจะแบบปรารถนาจะเป็น The Empress ในท้ายที่สุดของบั้นปลายชีวิตก็ได้ คือไม่ต้อง พยายามสร้างความประทับใจให้กับคนอื่น ไม่ต้องไปเหนื่อยผิดจุดแล้วได้เงินก็น้อยหรือคุณจะไปอยู่ในจุดที่แบบสุขสบายในชีวิตอะ สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาหรือเป็นสิ่งที่คุณน่ะตอนเนี้ยกำลังฝึกพัฒนาข้างในอะให้เป็น The Empress อยู่ สมบูรณ์ทั้งข้างใน สมบูรณ์ทั้งข้างนอก คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นคนที่อยากให้โลกนี้สงบสุขด้วยพลังงานบางอย่างของคุณ อยากจะช่วยเหลือโลก อยากจะช่วยเหลือคนบางคนที่คุณช่วยได้ คุณเป็นคนพื้นฐานจิตใจดีอะค่ะ แต่อ่ะอาจจะเคยเป็นคนที่ยอมมาตลอดอะ แต่เพิ่งจะมาแบบไม่ยอมเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ยอมให้คนอื่นเอาเปรียบ ไม่ยอมให้ใครมาพูดไม่ดีกับคุณ คุณจะกล้าที่จะแบบพูดกลับว่าเออทำไมเธอถึงแบบคิดแบบนี้ หรือทำไมเธอถึงพูดแบบนี้กับฉัน มันดูไม่ค่อยดีเลยนะ ก็คือรักษาสิทธิ์ของตัวเองอะ พลังงานดีนะคะ ดีจริงๆด้วย คือถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอะ คุณจะเป็นคนชอบทำงาน จะไม่ทำแค่งานอย่างเดียว เวลาว่างก็จะทำอย่างอื่นไปด้วย อาจจะเป็นอาชีพเสริมเนี่ยแหละ หรืองานอดิเรกก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่นิ่งๆไม่ได้ แต่สิ่งที่ตาจะแชร์ก็คือว่า ยิ่งคุณทำงานเยอะเท่าไหร่ คุณจะต้องหากึ่งกลางของตัวเองหรือจุดสมดุลด้วยนะคะ มิฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของสภาวะเบิร์นเอาท์ มีเรื่องของการไม่อยากทำบางอย่าง แล้วก็แบบร่างกายของคุณจะถูกบีบให้ได้พักก็คืออาจจะป่วย หรือเป็นโรคบางอย่างด้วยนะคะ ก็ระวังตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ แต่ตาเห็นว่าคนแรนดอมเนี้ยเป็นคนที่เข้าใจตัวเองค่อนข้างที่จะลึกซึ้งแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ มาดูซิเซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณใจฟูในเดือนตุลาคมนะคะ ให้ไพ่ใบชาบอกกันดีกว่า เรื่องที่ทำให้ใจฟูในเดือนตุลาคม เซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์หล่นมาแบบนี้เยอะไป เดี๋ยวตาหยิบมาเลยแล้วกันนะคะ อุ้ย ว้าว กดกระดิ่ง มาดูสิ อาชีพ โกรฟิต เด้งออกมาทุกคนใจฟูกันไหม ไพ่ใบนี้นะคะ ใบแรก ไพ่ใบนี้ดีมาก คุณจะมีความมั่งคั่งทางวัตถุเพิ่มมากขึ้น หรือจะประสบกับการเติบโตทางจิตวิญญาณในช่วงเวลา ภายในเดือนตุลาคม อาจจะมั่งคั่งทางทรัพย์สิน ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านวัตถุมากขึ้น หรือเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ ส่วนใบนี้เนี่ย จะเป็นผู้หญิงที่มีอายุ คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องไปเคลียร์เนี่ย กับผู้หญิงคนนี้นะคะ หรือว่าจะมีผู้หญิงคนนี้ที่อายุมากกว่าคุณน่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคุณแม่ของคุณก็ได้ในความสัมพันธ์ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ใช่เรื่องดีเนี่ย เดี๋ยวให้ไพ่ทาโร่มาขยายให้กันนะคะ ส่วนอันนี้ ตั๊กแตนยงโย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เรื่องที่เซอร์ไพรส์ทำให้ใจฟูเนี่ย มาบอกคุณก่อนการก็คือว่า มันจะต้องมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือมันอาจจะมีใครบางคนในสถานการณ์นี้ค่ะ มาช่วยให้คุณแก้ปัญหาบางอย่าง ให้มันผ่านพ้นไปได้ จะมีใครเข้ามาในสถานการณ์นี้หรือมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น แต่จะมีคนมาช่วยเหลือคุณแน่นอนนะคะ เนี่ย อาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้ก็ได้ ไพ่ใบนี้ มีคนที่ชื่นชื่นชมคุณแบบลับๆด้วย คนที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะ หรือชอบคุณแบบลับๆอะ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าเขาคือใคร เดี๋ยวเรามาขยายกัน ใครที่แอบชอบคุณแบบลับๆ ชื่นชมคุณนะ โอ้ เนี่ย บางคนจะได้แต่งงานจ้า หรือว่าวางแผนแต่งงาน ก็ยินดีด้วยนะคะ ได้สร้างคอมมิตเมนต์นะ ในเดือนตุลาคมก็เป็นเดือนเกิดน้องตาด้วยนะคะ ก็มาส่งเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทำให้ใจฟูในเดือนตุลาคมให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันดีกว่าว่า ให้ไพ่ทาโร่บอกสถานการณ์กันดีกว่าว่า เรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณใจฟูในเดือนตุลาคมเนี่ย เราเรียงกันไปแบบนี้เลยนะ เอาเรื่องแรกก่อน มั่นคงทางทรัพย์ ทรัพย์สมบัติของคุณจ้า หรือทางจิตวิญญาณมาดูสิ ไพ่อยากจะบอกว่าอะไร เซอร์ไพรส์ที่ทำให้ใจฟูจ้า เห็นไหม หรือเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ว้าว สิบถ้วย หกถ้วย ถ้าสมมุติว่าก่อนหน้าเนี้ย คุณอยู่ในจุดที่แบบเคยมั่งคั่งมาก่อนอะ แล้วคุณถูกให้เรียนรู้กับอะไรบางอย่างอะ ทำให้คุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ถ้าสมมติแต่ก่อนคุณมั่งคั่ง แล้วตอนนี้คุณไม่มั่นมั่งคั่งอะค่ะ สถานการณ์เนี้ย เนี่ย ความมั่งคั่งนะคะ ความสุขของคุณแบบที่มันยั่งยืนอะ มากกว่าเดิมอะ มันกำลังจะกลับมาหาคุณแล้วอะ มันกำลังจะวิ่งมาในเดือนตุลาคม เซอร์ไพรส์ก็คือว่า ตอนเนี้ยคุณคือ The Empress เมื่อกี้ถูกไหม The Emperor ขึ้นก็คือว่า คุณจะได้รับความมั่งคั่งมั่นคงอะค่ะ ในเรื่องของทรัพย์สมบัติ ในเรื่องของจิตวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ควบคู่ไปด้วยกัน ถึงเวลาที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือมีบางเรื่องที่คุณจะได้รับคำแนะนำด้วย หรือสารบางอย่างที่ไปหาคุณน่ะ คุณจะชนะแล้วในเดือนตุลาคม ยินดีด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่งของวัตถุ แล้วก็ความมั่งคั่งในเรื่องของการเติบโตภายในด้วย คราวนี้ผู้หญิงคนนี้คือใคร ผู้หญิงแก่คนนี้นะคะ มีอายุแล้วกัน เขาจะมาในรูปแบบยังไง ดีหรือไม่ดีหรือว่ายังไงคะ ในเดือนตุลาคมอืม ดี เขาอาจจะมีการติดต่อมา มันอาจจะเกี่ยวกับการที่แบบ ลักษณะงานของคุณที่คุณทำอะ ที่คุณเก่งอยู่แล้วอะ เออ เรื่องนี้นะคะ ติดต่อมาเพื่อที่จะ เอ้ย สนใจทำสิ่งนี้เพิ่มเพื่อหารายได้ไหม คนคนนี้จะเข้ามา ผู้หญิงที่มีอายุคนนี้ค่ะ จะเข้ามาทำให้คุณมีเงินที่เยอะขึ้น มีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องงานอะ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักก็ได้ เขาจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้า การเงินจะดีขึ้น ตำแหน่งจะสูงขึ้นนะคะ หรือปรับเงินเดือนก็ได้นะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ยินดีล่วงหน้าไว้เลย ผู้หญิงคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณก้าวหน้าในชีวิต ทำให้คุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณด้วย ทำให้คุณคิดมากน้อยลง แล้วก็ทำให้เห็นว่าตัวของคุณมีศักยภาพที่เติบโต แล้วก็ก้าวหน้าไปขนาดนี้ได้อะเนี่ย คิงถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ คิงถือไม้เท้าเนี่ย คุณเก่งขนาดเนี้ย นะคะ เอาละค่ะ ข้อต่อไป คนนี้ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ คือใคร อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณต้องแก้ไขให้มันสมดุลมากขึ้นในชีวิตในเดือนตุลาคม คนคนนี้ที่จะทำให้คุณ เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ให้คุณรู้สึกใจฟูเนี่ย แล้วมันเซอร์ไพรส์มากๆเนี่ย คนคนนี้คือใครคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว คนที่คุณรู้จัก เขาจะกลับมาช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นคนที่ คุณแม่คุณก็ได้ หรือเป็นเจ้านายคุณ หรือเป็นคนที่แบบ ควีนถือเหรียญน่ะ เป็นคนที่รักคุณเหมือนคนในครอบครัว มันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณ รักษาสมดุลทางด้านอารมณ์ ควบคุมพลังงานของคุณเนี่ย ความคิดคำพูดการกระทำอ่ะ ให้มันไปในเชิงบวกมากที่สุด เรื่องนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ แต่ไพ่ออกมาบอกว่าถ้ามันมีสถานการณ์บางอย่างเนี่ยเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกคิดมากและเป็นกังวลเนี่ย จะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว ให้หลุดพ้นจากบางเรื่อง แล้วกลับไปมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ มันอาจจะมาแบบเล็กๆน้อยๆ แต่ คุณจะต้องเชื่อมั่นว่า ความทุกข์อ่ะ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ความสุขก็ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะ มันเข้ามาเพื่อทดสอบคุณ ว่าคุณยังจะรักตัวเองไหม คุณยังจะกลับไปคิดมากเหมือนแต่ก่อนไหม หรือคุณรักตัวเองมากกว่านั้นเราให้ตัวเองได้หลุดออกมา แต่มันจะมีใครบางคนเนี่ย คอยสะกิดคุณน่ะ คอยเตือนคุณหรือแม้กระทั่งคอยมาช่วยให้ปัญหาเนี้ยคลี่คลายแน่นอนนะคะ มีคนช่วย support คุณอยู่แล้วอ่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เป็นจักรวาลก็ได้ หรือเป็นคนจริงๆจังๆเลยก็ได้อะนะคะ เอาล่ะ คนอีกแล้ว ใครที่กำลังชอบคุณแบบลับๆ ใครที่ชื่นชมคุณ เราดูสิ เออ คนที่ทำให้คุณใจฟู อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เซอร์ไพรส์ ใครกันนะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณ หรือจะเป็น หรืออาจจะเป็น ถ้าคุณมีแต่งงานไปแล้วเนี่ย แล้วคุณมีคนรักไปแล้วอะ แล้วเขาไม่ค่อยพูด เขาชื่นชมคุณแบบลับๆนะคะ เขารู้สึกว่า คุณมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆ คุณมีบางอย่างที่ดึงดูดคนอื่นน่ะ ให้มาสนใจ อาจจะเป็น ใครอยู่กับคุณแล้วก็รู้สึกพิเศษอะ คุณเทคแคร์ดูแลพวกเขาเหล่านั้นน่ะ ด้วยความอ่อนโยน ด้วยลักษณะของความเป็นคุณ ลักษณะนิสัยของคุณน่ะ ทำให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกว่า โหยหา การมีเวลาใกล้ๆกับคุณน่ะ อยู่กับคุณแล้วรู้สึกสบายใจ อยู่กับคนแล้วรู้สึกว่าเหมือนคนในครอบครัว คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่รักคุณ ที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้พูดว่าเหมือนกับแบบ ยกยอปอปั้นคุณต่อหน้าน่ะ นึกออกใช่ไหมคะ แต่ เขาคิดในใจ อยู่กับคุณแล้วเขาโชคดีอ่ะ อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกสนุกอ่ะ รู้สึกอยากจะไปเที่ยวด้วยกันอีกจังเลย รู้สึกอยากจะใช้เวลาร่วมกับเธออีกจังเลย โหยหาเวลานั้นจังเลยอ่ะ คุณมีเสน่ห์มากอะนะคะ อืม คนคนนี้ นะ คนในครอบครัวก็ได้หรือเพื่อนของคุณนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่มีแฟนอะ เพื่อนของคุณอาจจะแอบรักคุณก็ได้นะ มาดูสิแล้วใบนี้คืออะไร อืม หรือการแต่งงานของใคร หรืออาจ อาจจะมีการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายก็ได้นะคะ โอ้ยมองได้หลายๆคนเลยอ่ะ อาจจะเป็นการแต่งงานของ รุ่นน้องที่ทำงาน เพื่อนของคุณที่ทำงาน อ่า หรือคนที่คุณรู้จักอ่ะ ก็ได้ ถ้าไม่ใช่งานแต่งงานของคุณน่ะนะคะ อืม คุณอาจจะได้ไปงานแต่งงานนะ ก็ไปยินดีไปเฉลิมฉลองไปงาน งานรื่นเริงเออไปไปไปอยู่ในจุดที่เออก็ไปมีความสุขอะค่ะ ในเดือนตุลาคมเนาะ เรื่องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใจฟูเนี่ย คุณจะได้ไปเป็นสักขีพยานรัก ของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะ แล้วก็ ไป ร่วมเฉลิมฉลองกับความไม่โสด ของเขาเหล่านั้นนะนะคะ หรือถ้าคุณบอกว่า ยังไม่แต่งงานเลยค่ะ แล้วก็มีแผนจะแต่งงาน แล้วก็ ต้องจัดการอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มีความตื่นเต้นกับงานของตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะ มันมีทั้งงานของตัวเองหรืองานของเพื่อน งานของคนที่คุณรู้จักอะ ที่คุณ เป็นบุคคลสำคัญเหมือนกันนะ ที่จะต้องไปอยู่ที่งานนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่ ทำให้พวกเขารักกันหรือเปล่า คุณน่ะ อาจจะเป็นไปได้แล้วกันค่ะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูสิ ให้ไพ่ทาโร่สรุป เรื่องราว เซอร์ไพรส์ที่จะทำให้คุณใจฟูในเดือน ตุลาคมกันจ้า มาสรุปกันค่ะ สิบใบละใต้สำรับหนึ่งใบจ้า วันนี้ให้ให้พี่ใบชาเป็น ตัวนำ อู้ สิบเหรียญ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยให้พี่ใบชาเป็นตัวเปิดนะคะ เจ็ดไม้เท้า ใบแรกก็สิบเหรียญ ตกกระจายเลย The Hierophant หกไม้เท้า The Tower The Empress ของคุณ สามถ้วย เฉลิมฉลองแน่นอน เก้าดาบ สี่เหรียญ มาดูสิ เก้าดาบคืออะไร อุ้ย แล้วก็ใต้สำรับ โอเค บทสรุปของคน แรนดอมนี้ มีมุมหนึ่งนะคะ เอามุมได้ที่ตารู้สึกก่อน ถ้าใครบางคนเนี่ย อยู่ในช่วงของการพิจารณาบางอย่าง เกี่ยวกับการ จดทะเบียนสมรส เกี่ยวกับการหย่าร้าง กรณีแรก ถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่ต้องรับไป มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนกรณีที่สอง ถ้าใคร ที่รู้สึก นะคะ รู้สึกว่าคิดมากเนี่ย ตัวเองไม่ดีหรืออะไรแบบเนี้ย ในเรื่องของ ครอบครัว ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณ จะไปอยู่ในจุดที่ไม่โทษตัวเองอีกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณจะไปอยู่ในจุดที่รักตัวเองมากๆในเดือนหน้านะคะ แล้วก็ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของทรัพย์สมบัติ เรื่องของการเงิน สิ่งที่คุณสู้มา เพื่อที่คุณจะได้รับสิ่งเนี้ย มันยังไม่จบสักทีอ่ะ คุณจะ ได้รับการอนุมัติ ให้ได้สิทธิ์ที่คุณพึงมี นะคะ The Tower เนี่ยกับสามดาบอะ ในเดือนหน้ามันอาจจะมีบางคนนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคก็ได้ แต่ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ เพราะฉะนั้นพลังงานคุณเป็นแบบไหน ตอนนี้นะ คุณโฟกัสกับเรื่องอะไรอยู่ คุณจะดึงดูดให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นจริง การเงินของคุณดี มากเลย ในเดือนหน้า คือ ถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่า ต้องเอาเงินไปใช้กับเรื่องอะไรอ่ะ คุณอาจจะคิดมากไปสักระยะหนึ่ง แต่คุณก็จะรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร มันคือสิ่งที่ฉันต้องเสีย บางสิ่งบางอย่าง คนแรนดอมนี้อะค่ะ คุณอาจจะได้เสียเงินไปกับเรื่องที่ อาจจะเกี่ยวกับคุณหรือไม่เกี่ยวกับคุณ แต่คุณจะได้รับมันกลับมามากกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกกับตัวเองอยู่แล้วว่า เออ ไม่ว่าฉันจะใช้อะไรเนี่ย ฉันได้รับมันกลับมามากเสมอ นั่นคือปณิธานของคุณหรือว่า เป้าหมายของคุณอยู่แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่สั่งจิตบ่อยๆว่าฉันมีมากเกินพอเสมอ แม้กระทั่ง ไม่ว่าฉันจะเสียไปเท่าไหร่ ฉันจะได้รับมันมากกลับมา ฉันจะได้รับมันกลับคืนมามากกว่าเดิมก็ได้ จะมีช่วงเวลาที่คุณจะได้ไปเฉลิมฉลอง ได้ปลดปล่อยความเบื่อหน่าย หรือจะมีช่วงเวลาที่คุณได้ปล่อยวางความรู้สึกบางอย่าง แล้วก็รักตัวเองมากขึ้นอย่างแท้จริงในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นในเดือนหน้าเนี่ย นะคะ ให้ใช้ใจเยอะๆ เปิดรับความสุขเยอะๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร มองเห็นเรื่องเล็กน้อยเป็นความสุข หัวเราะกับเรื่องไม่เป็นเรื่องบ้าง แล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ส่วนภาพรวมเรื่องของการเซอร์ไพรส์ใจฟู ก็ เงินเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวจ้ะ <laughs> คำนี้ขึ้นมา สอง ความรักที่ไม่ถูกที่ถูกทาง จะถูกทำให้ถูกที่ถูกทางมากขึ้น การที่คุณแพ้ในเรื่องไหนมาตลอด คุณกำลังจะได้รับชัยชนะแล้วจ้า มาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณ มาให้ไพ่ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คารุครูบาอาจารย์ของคุณแนะนำก่อนไป ใจฟูแหละ ก็ตัวเองรู้ก่อน ตัวเองรู้เรื่องที่ไม่ดีก่อน หรือว่าเรื่องที่ อ่า ป้องกันให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องเงินไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ มองไปข้างหน้า หรือความไม่ชัดเจนบางอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้นในเดือนตุลาคม คุณจะได้ไปเฉลิมฉลองนี่แหละจากสิ่งที่ตารู้สึก แล้วก็จะได้เคลียร์กับใครบางคนด้วยนะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือคุณในสถานการณ์บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแน่นอนจ้า และจะจบด้วยดีนะคะ A New Earth ว้าว มันกำลังเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ๆ คงสภาวะพลังงานตอนนี้ หรือคงความสุขของคุณตอนนี้นะคะ ไว้ นี่คือสารข้อความ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณใจฟูในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ สิ่งไหนที่รับไปได้ก็รับไปเลย สิ่งไหนที่ไม่รับก็ไม่เป็นไร อาจจะเป็นเรื่องราวของเพื่อนๆคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนแรนดอมนี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ